มาแล้วครับเดินแข่งกัน Sany โคมัสุ คันหนึ่งอยู่ล่างครับคันหนึ่งอยู่บนต้อนรับนะฮะเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS by ทินนบนิต เอาคันไหนเข้าวินก่อนกันแม่ ดูทรงแล้วคันที่อยู่ล่างเสียเปรียบ ไหวไหมทันไหม มาเลี้ยวมาเลี้ยว แม่คิดว่าจะใช้มือค้ำ โอ้ยัง แค่ทวงฮะ ว้า เซียนเหรอวะคนขับไหม โอ้ มือไม่ได้ดึงนะ แค่โน้มฮะ แม่โคมาสุมีเบรกให้ <laughs> ไปเติมน้ำมันครับ สำหรับสองคันนี้ เป็นแพ็คคู่ คู่หูต่างวัย หัวใจต่างกันครับ คันหนึ่งนี่มาจาก จีนอีกคันหนึ่งนี่อยู่ที่ญี่ปุ่นนะ เลือดมังกร กับเลือดซามูไร6 สูบ 4 สูบผู้ชม งานหนักไว้ใจได้ทั้งคู่ ปะ มีน้ำมันมาเสิร์ฟถึงที่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาเติมน้ำมันวันหนึ่งนี่ คนละกี่ลิตร สวัสดีครับ เสียบอล แม่ประกบซ้ายขวาเลย โอ้เติมทีหนึ่งสองเลย ปะ เติมสองคันนี้ก็คือไม่ข้าม 5,000 นะ จานนัด เปลืองว่าจานนัดเหรอ
นะ
เปลืองว่าเบอร์นึงอ่ะ
เรื่องนี้เราพูดดี
โอ้ ก็ถามเท่าแก่แล้วก็บอกว่าเอามาเสิร์ฟคันละ 5,000 บาทนะ คันนี้มี ปั๊มดูดน้ำมันแบบออโต้ ส่วนคันนี้ ไม่มี เขาชอบแบบ manual นะ จริงๆก็เป็น option นะครับ สามารถที่เลือกได้เสริมได้ ส่วนน้ำมันนะ น้ำมันก็ต้องเป็นน้ำมันเกรดดีหน่อย เพราะว่าเครื่องเขาเป็นระบบ common rail นี่ เขามีปั๊มไฟฟ้าอยู่
ครับ
ของเขาคือบริปั๊มมือเขาอ่ะ
ผมนี่
โอ้ยเสียเปรียบกันตัวเนี่ย
ทีมนั้นเอา
อ๋อราคาต่างกันอยู่ครับคันนี้นี่3 ล้านต้นๆ3 ล้านกลมๆแหละ ก็ใช้เป็นเทคนิคการคีบแบตเอาฮะ นี่ แดงเข้าดำดำเข้าแดงบ่
ต่อบิด
ฮะ
ต่อบิดสาย
ตอนปีสาย
หัวเราต่อบิดสาย
สูตรไดโน่นะ มาสั่งว่าเนี่ยหันคนโมโหนี่ก็ เรียบร้อยแล้วนะ อ่ะ นู่นครับพี่โคเขาเก็บสาย ทำความสะอาดหัววาล์วก่อน วันละ5,000นี่น้ำมันดันเจขึ้นอยู่ ถามเสี่ยบอลแล้ว เสี่ยบอลบอกว่าคันไหน สวบ เป็นกับว่าขั้นพุ่นแล้วสวบนะ <laughs> เอาครับก็เป็นธรรมดาครับเครื่องยนต์มันต่างกัน6 สูบ4 สูบ จะวัดกันก็ต้องวัด4 สูบเหมือนกัน แต่ว่าเนื้องานในได้ไม่หนีกันนะ เติมเรียบร้อย คราวนี้เราก็ รอระยะเวลาก่อน สักพักหนึ่ง อีกฝั่งนี่เขามีปั๊มออโต้ฮะ ถ้าเต็มก็ตัด อีกฝั่งนี้ ปั๊มแบบ กึ่งออโต้ ราว3 ปีฮะสำหรับคันนี้ ยังเปรี้ยอยู่ รถของเสียหัว ดูดหมดแล้วผู้ชม ก็ถือว่าไม่นานนะกระบวนการเติมน้ำมันเนี่ย อยู่ราวประมาณสัก3 นาที
ไม่ได้ใส่ใส่กันอยู่เบิร์ดหรอ นี่เขาตัด ใส่ใส่ รีบ แคบเรือหน่อยแคบเลย ตัดไปเจอ ต้องหาเขามาเปิดทางเขาเอาใส่ใส่ เอาเปิดพ่วงผม
ไป ลุยงานกันต่อ